English on Tour ร่วม on tour โดยใหม่ Mu X The Next Peak จะควักเงินซื้อรถใหม่ทั้งทีเนี่ยนะคะ ก็ต้องมั่นใจว่าชอบสุดๆ จริง ๆ ดูแต่ตาไม่เท่ากับลองขับจริงค่ะ วันนี้มาทดลองขับกัน Test drive เนี่ยนะคะ เป็นคำทับศัพท์ที่ใช้กันประจำประจำอยู่แล้ว แต่ถ้าอยากจะพูดเป็นประโยคให้ถูกต้องเนี่ย ลองบอกแบบนี้ค่ะ Can I take it for a test drive? Can I take it for a test drive? ก็คืออยากจะขอไปทดลองขับ test drive เนี่ยได้ไหมนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นเซลล์เราอยากจะนำเสนอลูกค้ามากว่าสนใจทดลองขับไหมคะ ก็แค่เปลี่ยนข้างหน้าเป็น would you like นั่นเองค่ะ Would you like to take it for a test drive? Would you like to take it for a test drive? คุณอยากจะทดลองขับไหมล่ะคะ ขอตัวก่อนนะคะ รีบไป test drive เดี๋ยวไว้จะมารีวิวให้ฟังค่ะ ความสนุกสนานในวันนี้ขอขอบคุณใหม่ Mu X The Next Peak ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ